สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้รับความสนุกสนานรื่นเริงกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกในเชิงสร้างสรรค์โดยมีกิจกรรมต่างๆมากมายครับ เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสุชาดาบุญสร้างรักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นประธานจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในช่วงเช้าได้มีการประกอบพิธีทางศาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นนางสาว สุธีราทรัพย์อนันต์ในนามของคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวรายงานว่า ด้วยวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปีรัฐบาลกำหนดให้เป็นวันเด็กแห่งชาติเพื่อให้ทุกส่วนของสังคมได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและเยาวชน เพราะเด็กเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่งซึ่งต้องได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพเพื่อจะได้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพสืบไป โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลหนึ่ง โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนจึงได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้รับความสนุกสนานรื่นเริงกล้าแสดงออก ในทางสร้างสรรค์ตระหนักในสิทธิหน้าที่มีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีพัฒนาการเต็มศักยภาพ ทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญา มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์และห่างไกลจากสิ่งเสพติดเพื่อให้ทุกภาคส่วนของสังคมมีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและเยาวชน และเพื่อส่งเสริมให้เด็กมีกำลังใจในการปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากคณะครูบุคลากรห้างร้านและหน่วยงานต่างๆสนับสนุนอาหารเครื่องดื่มของขวัญของรางวัล โดยมีกิจกรรมในวันนี้มีการแสดงบนเวทีการเล่นเกม การบริการอาหาร เครื่องดื่ม การแจกของขวัญ ของรางวัลต่างๆจำนวนมาก ด้านนางสุชาดาบุญสร้าง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า การจัดงานวันเด็ก ในครั้งนี้เราทุกคน คงตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนว่า เขาเหล่านั้นจะเติบโตขึ้นเป็นกำลังสำคัญของสังคม และจะเป็นผู้รับผิดชอบในการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า สืบทอดความเป็นชาติต่อไปในอนาคต เชื่อว่ากิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในวันนี้จะทำให้เด็กและเยาวชนได้รับความรัก ความอบอุ่น ความสามัคคี ความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่ และจะทำให้เด็กรู้สึกตระหนักถึง ความสำคัญในบทบาทหน้าที่ของตน ที่มีต่อครอบครัว ชุมชนและสังคมได้ในโอกาสต่อไป เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้เด็กและเยาวชนทุกคน เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่งของประเทศชาติ จงเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับภาระหน้าที่อันสำคัญนี้ ด้วยการตั้งใจ ขยันศึกษาเล่าเรียน หมั่นฝึกฝนตนเอง มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น และเติบโตเป็นคนดีของสังคม ตลอดจนปฏิบัติกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้เกิดทักษะและมีประสบการณ์ เพื่อที่จะนำความรู้ไปใช้ในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข และเพื่อความเจริญมั่นคงของชาติไทยอันเป็นที่รัก และเพื่อความเจริญมั่นคงของชาติไทย อันเป็นที่รักยิ่งของเราทุกคน ขอขอบคุณคณะกรรมการการดำเนินการจัดงาน ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนการจัดงานวันเด็กแห่งชาติในปีนี้ และขออำนวยอวยพรให้เด็กและเยาวชนทุกคน และขออำนวยอวยพรให้เด็กและเยาวชนทุกคนจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีพลานามัย สมบูรณ์ แข็งแรง มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป จากนั้นนางสุชาดาบุญสร้าง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ร่วมชมการแสดงของนักเรียนในแต่ละสายชั้น พร้อมมอบรางวัลให้แก่ผู้แสดง รวมทั้งมอบขนมให้กับนักเรียนทุกคน และมีการจัดการแข่งขันเกมต่างๆ โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานครับ
เออ เออ เอาแล้วไอที่หนึ่ง เออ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  เอาแล้วมาแล้วมาแล้วใครที่หนึ่ง ยืนเลยใครที่หนึ่งยืนเลยนิดเดียวนิดเดียว เอายืนแล้วหนึ่งแล้วอีกคนนึงอีกคนนึงคนนึงอ่ะที่สองยืน โอเคไหม ไปใครคนแรก
อันนี้ทำเป็นสีอะไรเนี่ย เหรอทุกสีเลยเหรอ
ใครจะยืนคนที่หนึ่ง เราจะรอลุ้นแล้ว
ไดโนเสาร์เปิดลง
อ้าวคนแรกเอาละดูด้วยดูด้วยไหน
อ่ะสาม
ไปแล้ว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 เอาใส่ใส่ ลงไปอย่าใช้มือนะครับใช้สองมือจับด้ามช้อนไว้ สองมือจับด้ามช้อนได้ รอรับลูกต่อไปรับลูกต่อเอาใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นตอนนี้เข้าคิวรอแล้วเข้าคิว เตรียมเตรียมคนละไว้เตรียมไว้เตรียมไว้เตรียมไว้ เตรียมช้อนไปเลยสองมือก็ได้สองมือสองมือเดินหาเพื่อนเลยมาแล้วลูกสองกำลังมาลูกต่อไปไว้ไว้ใส่เลยใส่เลยใส่เลยลูกต่อไปเตรียมเลยรีบใส่เลยรีบใส่เลย รีบใส่มาเรื่อยๆเราจะแข่งกันใช้เวลาสองชั่วโมง สองชั่วโมงเต็มในเกมนี้ ไปมังกรมังกรสุดยอดของมังกรเลย
ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปนำมาฝากกันในวันนี้ครับโรงเรียนเทศบาลสี่ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจัดกิจกรรมทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับคณะผู้บริหารคณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนขณะที่ผู้อำนวยการสถานศึกษากล่าวให้พรปีใหม่แก่คณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูนักเรียนทุกคนเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เมื่อเช้าวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาที่โรงเรียนเทศบาลสี่ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นายภาสกรปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสี่ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนำคณะผู้บริหารคณะครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนในทุกสายชั้นร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยนายภาสกรปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสี่ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เป็นประธาน จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล จากนั้นนายภาสกรปิ่นชัชวาล ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล สี่ ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้นำคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในทุกสายชั้น ร่วมกันทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง โดยนายภาสกรปิ่นชัชวาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียน เทศบาล สี่ ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า กิจกรรมในครั้งนี้ทางโรงเรียนได้จัดขึ้น เพื่อเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล ให้แก่คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในทุกสายชั้น การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่ออนุรักษ์ รักษาวัฒนธรรมไทย ที่เวลา มีประเพณีหรือวันสำคัญต่างๆ มักจะทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล ทำให้เด็กมีจิตใจที่อ่อนโยน อีกทั้งต้องการปลูกฝังเด็กและเยาวชนให้ทำบุญตักบาตรกันให้มากขึ้น ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี และทำให้เด็กมีจิตใจที่เสียสละ โดยทางโรงเรียนเทศบาล สี่ ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดให้มีการทำบุญตักบาตรเช่นนี้ทุกปี เพื่อความเป็นสิริมงคล ในวันขึ้นปีใหม่ นายภาสกรปิ่นชัชวาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สี่ ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวเพิ่มเติมว่า การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ รักษาวัฒนธรรมไทย ที่เวลามีประเพณีหรือวันสำคัญต่างๆ มักจะทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล ทำให้เด็กมีจิตใจที่อ่อนโยน อีกทั้งต้องการปลูกฝังเด็ก เยาวชนให้ทำบุญตักบาตรกันให้มากขึ้น ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี และทำให้เด็กมีจิตใจเสียสละ โดยทางโรงเรียนเทศบาล สี่ ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดให้มีการทำบุญตักบาตรเช่นนี้ทุกปี เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ ในโอกาสนี้ นายภาสกรปิ่นชัชวาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สี่ ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้กล่าวอวยพร ปีใหม่ ให้แก่คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกลเลิกกรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเล็กชัยและทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ